สวัสดีจ้าพี่น้องข่อยพามาเก็บผักสองชนิดนี่พี่น้องนี่เด้อ นี่ ในหนังสือข่อยนี่เด้อ นี่ นี่ในหนังสือข่อยเนาะ นี่ ข่อยจะเก็บผักสองชนิดนี่จ้ะ โอ้ยเบิ่งนะพี่น้องงามงามพุ่นนะพุ่นนะเก็บเก็บบัดนี้นะ โอ้ยมัน งามคักงามแน่พี่น้อง บ่ลกดอกเด็ดเอาเนาะพี่น้องเด็ดเอา อ่อนๆอยู่นะ หอมหอมพี่น้อง เด็ดเอามันจะได้คือขึ้นเนาะพี่น้องจ้ามันจะได้โป่งขึ้นกันตัดเอานี่โอ้ย เบิด มันหัวตะสีออกนี่นะ พี่น้อง โอ้ย เป๊บเป๊บเป๊บอีหยังพุ่นนะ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 มันมันเพิ่นลอยเพิ่นห้องพุ่น <laughs> หาแต่ออกพี่น้องนี่ งามคัก งามพุ่นหลายโพด Mädesüß บ่ภาษาเยอรมันจ้ะเออแม่นอยู่ นี่ Mädesüß นี่ภาษาเยอรมันแล้วข้อยสิเก็บพี่น้อง เพราะว่าข้อยเคยกินเนาะข้อยเคยเก็บกินทุกปี อันนี้จะเอาไปเฮ็ดใส่ซอกใส่ซุปพี่น้องใบอ่อนๆเพิ่นเพิ่นจะกินใบถ้าเพิ่นดอกมาดอกเพิ่นสีขาวๆสูงๆต้นเพิ่นท่วมหัวพี่น้องนี่อันนี้คือเบี้ยเพิ่นอยู่นี่ นี่ เอาไปเฮ็ดสะดอกสลัดสินะพี่น้องเฮาเฮ็ดซุปเฮ็ดซุปเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังเฮาสับสับสับใส่นะเพิ่นสิมีกลิ่นหอมๆจักหน่อย นี่นะ นี่ กินได้จ้ะดอกเพิ่นสิดอกสีขาวๆพี่น้องต้นสูงๆดอกเพิ่นงามๆตัวในหนังสือก็มี อันนี้ก็คือกันพี่น้องจ้านี่ นี่ตัวนี้ก็กินได้นี่ ใบเพิ่นนี่เฮ็ดสะดอกสลัดกินได้เด้อพี่น้องนี่นี่ในหนังสือเขาก็มีจ้ะนี่ อืมเก็บเอาผักอย่างเล็กๆน้อยๆมื้อนี้พี่น้องนี่มันเพิ่นยังออกบ่หลายพี่น้อง เพิ่นยังออกบ่หลายเออนี่เด้นี่เด้อ่อนๆอยู่นี่นี่นี่ นี่ ในห้วยนี่พี่น้องนี่ในห้วยอ่อนๆอยู่นี่ อืม อืม เก็บเอาอย่างเล็กๆน้อยๆพี่น้อง นี่เด้ใบแก่เพิ่นน่ะพี่น้องจ้านี่เห็นเพิ่นเพิ่นเพิ่นอันอันที่เขาเก็บ อ่อนมันกำลังแก่ขึ้นนี่พี่น้องต้นเพิ่นนี่ หลายอยู่เด้พี่น้องมันบ่ทันได้ใหญ่เที่ยเพิ่นหัวแต่สิออกซอแซเนาะ อืม น้องนี่เว้าสู่ฟังพี่น้องน้องบักหอยกาบบักหอยจิบจี้ที่นี่หลายหลายนี่แต่ว่าหามบ่เก็บจ้ะ บ่ลงข่อยบ่ลงบ่เก็บแล้วเพิ่นก็เป็นแบบว่าเพิ่นเพิ่นบ่ให้เก็บเลยล่ะ เขาไปเบิ่งข้อมูลนะ หอยกาบหอยหยังหลายหลายปีกายกว่าพาลูกข่อยมาเบิ่งนี่ล่ะมันขึ้นมานำมือเต็มเลยค่ะน้ำลดนะพี่น้อง ไปถ่ายสู่เบิ่ง จ้ะ นี่ หลาย น้องนี่มีแต่น้องหอยกีบนี่พี่น้อง ข่อยก็บ่เก็บบ่กินเนาะเพราะว่าข่อยบ่ฆ่าตัดสัตว์ตัดชีวิตพี่น้องจ้ะ เออข่อยเลิกฆ่าตัดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาประมาณสี่ห้าปีแล้วพี่น้องปูปลาข่อยก็บ่ฆ่า อืม ข่อยฆ่าแต่ผัก <laughs> เด็ดแต่ผักกินจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม ทายสุเบิ่งจ้ะ น้องบักหอยบักหอยกาบหรือบักหอยจิบกี้แล้วหอยกาบน้อยใหญ่ๆนะพี่น้องหลายขันแหงมากนี่พี่น้องจ้ะนี่หาเบิ่งผักต่อจ้ะพี่น้องจ้ะอืมอืม ขอลืมเว้าปั่นฟังเด้อพี่น้องให้กินอ่อนๆเด้อให้กินใบอ่อนๆนี่เฮ็ดสลัดนะ อืม รสชาติเพิ่นจะออกเปรี้ยวๆจักหน่อย อืม เปรี้ยวขมๆจักหน่อยพี่น้องแล้วแต่ปากไผปากมันเนาะ พอแล้วล่ะได้หลายแล้วล่ะ อ่อนงามไหมพี่น้องพุ่นน่ะงามงามพุ่นน่ะ โอ้ย กินใบอ่อนๆสิล่ะพี่น้องนี่ ใบอ่อนๆเพิ่นนี่ ใบอ่อนๆ งามคักงามแน่พี่น้องป้านี่ ต้นธูปฤาษี เดี๋ยวเดี๋ยวหามีดก่อนพี่น้องปาดปัดปัดปัดอีพ่ออีแม่ หามีดก่อน งามคักเนาะพี่น้องพุ่นนะมันออกน้ำมันมัน บวกน้ำหนองนี่แม่พี่น้องโอ้ยตะอ่อนซ้อน ได้กินของแซ่บแล้วยายแม่ ตัด นี่ ตัดแล้วเขาก็ไปปอกเอาอ่อนๆทั้งในนะพี่น้องนี่ โอ้ยข่อยหาอันนั้นตั้งกล้องตัดเอาเนาะพี่น้อง ล่มล่มดิพี่น้องมือนี่นะ พอ นี่มาหาเก็บผักได้ผักยังก็เอาว่าสั่น พอดีแล้วนี่ พ่อนี่พ่อนี่งามคัก ตัดเอาไป ลวกไปแกง แซ่บเด้พี่น้องหวานไหม หวานหอมผลไม้ อืม เป็นขี้ตุ่มเป็นบวก เห็นอยู่ไสตัดกินโลดเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้หวงดอกอันนี้ข้อยหาข้อมูลเบิ่งแล้วล่ะข้อยเว้าอีกก่อน เพิ่นบ่ได้หวงได้หามเฮาจักหน่อยนี่นะพี่น้อง อืม เป็นพืชเป็นนี่มันนี่เขาเจ้าแฮ่งมาตัดเอาเพียงมาตัดถิ่มน้ำปลาน้ำหยังที อืม อืม บ่อยากลงไปมีแต่ขี้ตม สิหาเอาแต่หน่อใหญ่ๆมกๆนี่ อืม อืม พู้นน่ะ พี่น้องอื้อ ขากล้องก็จะแข้งแต่ยังสั่นก็เป็นตะล่มแท้ อืม อืมพู้นน่ะ ไปเบิ่งป่านั่นดูหั่นดอนนั่นดู บ่อยากลงขี้ตมเลยพู้นน่ะ เก็บกินโลดเด้อพี่น้อง บ่เบีย ย่านได้ไปหาซื้อเกิบบูทมาใส่อยู่ แต่ลงผ้าใบได้ถึงหลายคู่แล้วนี่ โอ้โอ้ ลงบ่ได้ว่าสิลงไปว่าซั่น มันอันน้ำบ่ทันได้แห้งพี่น้องจ๋าอืม น้ำเพิ่นบ่ทันได้แห้ง อืม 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 เป็นขี้ตม อืม โอ้อยากไปเอาของยังว่าเนาะ ลงบ่ได้ <laughs> ลงไม่ได้ อืมหลายคือหยังนี่พุ่นน่ะงามงามปล่อยไว้มันสูงๆยังมาตัดใหม่พี่น้องจ๋า บ่อึดดอกมันขึ้นหลายแล้วหุ่นน้ำปลาหุ่นน้ำบวกน้ำหนอง หลายคักหลายแน่ แต่อันเดียว ถ่ายบรรยากาศสู่เบิ่งพุ่นน่ะ ไปตรงคุณก็แม่นหนองน้ำเด้อพี่น้องข้ามไปพุ่น ปอกก่อนพี่น้องนี่ ปอกเอาจั่งซี้ล่ะนี่ นี่ ปอกอ่อนทั้งในอ่อนๆเพิ่นจั่งซี้นะนี่ บ่ได้กินไปทั่วเด้อพี่น้องนี่ ในหนังสือในตำราก็ก็บอกให้กิน กินได้ กินได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง ปอกอ่อนๆเพิ่น ไปแกงไปลวกกินก็ได้พี่น้อง ในตำราเขาก็เพิ่นก็บอกให้กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อันอันข้อยเห็นอันอยู่ YouTube หนึ่งเขาคนอเมริกาเนาะพี่น้องข้อยเห็นเนาะ เขาเจ้าปอกนั่งปอกกินดิบ ตัวเขาเจ้าทั้งกินกินดิบแหมข้อยเห็นนะ แต่ว่าข้อยยังบ่เคยเอาไปกินดิบจักเที่ย ในตำราเพิ่นมีบอกว่าไปไป ไปเฮ็ดสะดอกสลัดเพิ่นก็ว่ากินดิบได้คือกันในตำรานะแต่ว่าข้อยหั้นบ่เคยกินพี่น้อง ข้อยยังบ่เคยกินดิบจักเที่ยนะแต่ในตำราเพิ่นก็ว่าเอาไปเฮ็ดสลัดนั่นล่ะเฮ็ดกินดิบก็ได้เพิ่นก็เว้าอยู่แต่ว่าข้อยบ่เคยกินจักเที่ยพี่น้อง แต่ข้อยได้ยำลองเบิ่งแล้วก็เออออกหวานๆว่ะออกหวานๆ กินดิบได้เพิ่นว่า อืม ก็สิปอกเอาไปลวกดอกพี่น้องนี่ นี่ ไปลวก ได้หลายเติบเด้พี่น้องพุ่นน่ะ ตัดเอา ผักนั่นอันนี้ไปลวก ผักมันออกหลายแล้วพี่น้องจ๋า เก็บผัก อยู่เยอรมันผักออกหลายหลายต้อง เว้าเนาะเป็นห่วงสุผู้สุคนล่ะเว้าอีกก่อนยายเมก็เลย ต้องศึกษาดีๆพี่น้องก่อนก่อนเก็บก่อนกินเนาะ ข้อนี้ บ่แม่นว่าเห็นเพิ่นเก็บเก็บนำเพิ่นเด้พี่น้องก็ต้องมั่นใจข้อยพู้นเด้ เบิ่งในหนังสอกหนังสือ ในตำหนอกตำราพู้นแหล้ว ผักมันคือกันหลายพี่น้องข้อยเว้าอีหลีข้อยย้ำแต่คำนี้แหละว่าผักมันคือกันแยกแยะบ่ออกเลยผักน่ะพี่น้อง อืม แยกแยะบ่ออกเลยแหละ อืม มื้อนี้ก็คือสิได้ ผักสามอย่างเท่านี้ล่ะติมื้อนี้พี่น้อง เก็บมาเก็บฟ้าวๆพร้อมเด้นี่พี่น้องเดี๋ยวก็สิได้ไปรับลูกโรงเรียนอีกแล้วพี่น้องจ๋า คือจั่งเพิ่นว่าหั่นล่ะ ตาดอกตาลายลางเที่ยลางคลิปข้อยก็เฮ็ดเร็วเร็วพี่น้องเฮ็ดคลิปเร็วอีหลีเพราะว่าข้อยฟ้าวนำเวลาลางเที่ยเนาะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วจั่งซี้นะลางเที่ยก็ ตาลายลางเที่ยก็ไคอยู่ ค่อยเก็บไปหั้นบ่ฟ้าวลางมื้อน่ะพี่น้อง อืม นี่ปอกเอาจั่งซี้เพิ่นนี่เห็นบ่นี่ ไปลวก ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า อืม ยายเมฆก็หาเก็บแต่ผักสิละเบิดปีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่าคือผักหลายแท้ประเทศเยอรมันนั่นคือผักกินหลายแท้ว่าซั่นหลายอีหลีพี่น้องคันเราศึกษาแฮ่งหลาย หลายอีหลีข้อยรู้จักผักหลายอีหลีพี่น้องเพราะว่าข้อยศึกษา ในตำราเต็มหนึ่ง มีซุแนวผักพี่น้อง ผักที่ยายเมฆเก็บน่ะกินได้เบิดเด้อพี่น้องบ่มีดอกผักบอกผักเบี้ยเก็บตามตำราจ้ะเว้าอีหลี ข้อยเก็บเก็บผักตามตำราพี่น้องจ้า อืม มื้อนี้ก็สิออกจากนี้แล้วก็สิพุ่นละฟ้าวรับลูก ออกนี่เบิดก่อน ให้เพิ่นใหญ่ๆแล้วจั่งมาเก็บพี่น้องคือต้นสูงๆให้เพิ่นหม้องกินเพิ่นหลายๆซะก่อนนี่หม้องกินเพิ่นยังน้อยๆอยู่นี่ แล้วก็เอาไป กินพอหายอยากเนาะ อืม อืมข้อยก็สิปอกมันแล้วกันพี่น้องจ้ะอืม ปอกแล้วเดี๋ยวประประมาณนี้แหละพี่น้องอืมพอได้ไปลวกกินจ้ะ